หลายคน คงเคยผ่านชีวิตวัยเรียนกันมาทุกคน และหลายคนอาจจะต้องเคยเช่าหอพักอาศัยแถวมหาลัยของตน โดยไม่รู้เลยว่า หอพักนั้นเคยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้าง ก่อนรับฟัง อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เรื่อง วิญญาณนักศึกษาสาวตายทั้งกลมในหอพัก ตอนผมพบเจอกับประสบการณ์นี้ ผมอาศัยอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่งกับแฟนสาว หอพักแห่งนี้เป็นหอพักที่มีราคากลางๆ เป็นแหล่งรวมนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมาเช่าพักอาศัยกัน แต่แปลก หอพักแห่งนี้ไม่มีคนที่ผมรู้จักหรือเพื่อนผมเลยสักคน เราเข้าอาศัยวันแรกก็เริ่มทำความสะอาดจัดข้าวของต่างๆ พอเราทำความสะอาดไปสักพัก ก็ไปพบกับเหรียญ10 บาทที่วางเรียงรายใต้เตียง เราจึงนำเหรียญเหล่านั้นออกมาและนับเป็นเงิน รวมได้ทั้งสิ้น 180 บาท เนื่องจากผมและแฟนนับถือศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิก เลยไม่ได้เข้าใจถึงความเชื่อตรงนี้ ผมกับแฟนจึงนำเหรียญทั้งหมด ไปหยอดตู้ซักผ้าเพราะไม่ได้คิดอะไร ทุกอย่างปกติดีมาตลอด จนกระทั่งมีอยู่คืนหนึ่งผมฝันว่า ในฝันนั้นผมอยู่ในห้องที่ผมนอน แต่ในห้องมีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่รู้จักนั่งอยู่ตรงปลายเตียง ภาพที่เห็นคือเธอนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ ราวกับว่าเธอเสียใจจากเรื่องอะไรมาสักอย่าง เธอไม่สนใจอะไรผมเลย เอาแต่นั่งร้องไห้ ส่วนตัวผมพยายามจะคุยกับเธอ แต่ก็ไม่มีการโต้ตอบกลับมา สิ้นเสียงร้องไห้ของเธอ เธอลุกยืนและเดินพุ่งเข้ามาผ่านตัวผมไป ผมตกใจมาก สะดุ้งตื่นด้วยอาการผวากับสิ่งที่เห็น จึงพยายามลืมตาขึ้นมาเพื่อมองหา ในตอนนั้นก็เป็นเวลา 2:00 กว่า ผมนอนตะแคงข้างหันหลังให้กับกำแพงห้องน้ำ ด้านหน้าของผมนั้นหันไปทางแฟนของผม ส่วนแฟนของผมก็หันหน้าเข้ามาชนกัน แฟนของผมนั้นนอนหันหลังให้กับตู้เสื้อผ้า ซึ่งด้านหน้าของตู้เป็นกระจกบานใหญ่ สะท้อนเงาได้ทั้งห้อง รวมถึงห้องน้ำด้วย ผมนอนปรับสายตาและมองกระจกอยู่สักพัก จนสายตาของผมเห็นเงาแปลกๆขยับอยู่ตรงห้องน้ำ ผมจึงเพ่งสายตาปรับภาพอยู่เวลาหนึ่ง และสิ่งที่เห็นคือ มีมือมือหนึ่งจับกับขอบประตูห้องน้ำ มือนั้นเหมือนกับว่าพยายามที่จะออกแรง ลากร่างตัวเองออกมา ตอนนั้นผมไม่ทราบว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผมตกใจมากกับสิ่งที่เห็น จึงลุกขึ้นและรีบวิ่งไปเปิดไฟที่ห้องน้ำ แต่ก็ไม่พบเจออะไร แฟนผมได้ยินเสียงผมวิ่ง เธอจึงตื่นมาถามว่ามีอะไรหรือเปล่า ผมนึกได้ก่อนว่าผมพูดเรื่องนี้กับเธอไม่ได้แน่นอน เพราะตัวแฟนของผมนั้นกลัวผีขั้นสุด ผมเลยบอกไปว่าผมปวดท้องหนัก เลยรีบวิ่งเข้าห้องน้ำ คืนนั้นก็มีแค่เหตุการณ์นั้นและก็ผ่านไป อยู่มาคืนหนึ่ง ผมก็สะดุ้งตื่น เพราะฝันเหมือนเดิม สิ่งที่ผมฝันเห็นก็คือ เรื่องเดิมๆที่เกิดขึ้น ผมจึงมองไปทางเดิม นั่นก็คือทางตู้เสื้อผ้า ตอนนี้เวลาก็เป็นเวลาเดิมคือ 2:00 กว่า สิ่งที่กลัวที่สุดในตอนนี้คือ มันจะเกิดเหตุการณ์เหมือนเดิมหรือเปล่า เวลาผ่านไปสักพัก ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น จนเมื่อผมมองไปที่ผ้าม่าน ที่เป็นริ้วๆอยู่ตรงระเบียง มันพลิ้วไปมาดูน่ากลัวมาก แต่แล้วสิ่งที่ผมได้เห็นตอนนั้นก็คือ มีหน้าคนคนหนึ่งหลังม่านนั้น และกำลังดันหน้าของเขาใส่ผ้าม่าน จนเห็นได้ชัดออกมาเป็นรูปใบหน้า ผมอึ้งและมองตรงนั้นนานมาก จนเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ เช้ามาผมก็เลยนำเรื่องราวนี้ไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนจึงบอกว่างั้นลองเอาสิ่งที่นับถือไปวางไว้ที่เตียง เมื่อกลับมาที่ห้อง ผมจึงนำไม้กางเขนไปวางไว้ที่หัวเตียง หลังจากนั้นก็ไม่พบเจออะไรอีก เรื่องราวเหมือนจะจบลงแล้ว แต่ยังเหลืออีกเหตุการณ์หนึ่ง เมื่อเพื่อนที่ขอไปนอนห้องของผม พบเจอมาและเล่าให้ผมฟังว่า เพื่อนผมเป็นนักดนตรีกลางคืน คืนนั้นเขาจะมาเล่นดนตรีแถวหอพักของผม จึงขอมานอนที่ห้องของผม ในวันที่เพื่อนผมมานอนนั้น ผมและแฟนแยกย้ายกันกลับบ้าน เพื่อนของผมจึงต้องนอนอยู่คนเดียวที่ห้องนั้น ผมเองก็ไม่ได้โทรถามหรือติดต่อกับเพื่อนของผมในวันนั้นเลย จนเมื่อถึงเวลาประมาณตี 3เพื่อนของผมก็โทรมาหาผม พร้อมกับเสียงที่สั่นพูดไม่รู้เรื่อง จับประเด็นไม่ได้ เพื่อนผมมันจึงบอกว่าเดี๋ยวเช้าแล้วกูจะโทรไปเล่าให้ฟัง พอเช้ามันก็โทรมาเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อคืนหลังจากเล่นดนตรีเสร็จประมาณเที่ยงคืนกว่า มันก็กลับมาที่ห้องและอาบน้ำนอนปกติ แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะเสียงเคาะประตูกระจก พอลุกไปดูก็ไม่เจออะไร คิดว่าเป็นนกมาทำรัง เพื่อนผมจึงกลับมานอนต่อ สักพักได้ยินเสียงเดิมอีกครั้ง พอลุกไปดูก็ไม่เจออะไร เหตุการณ์เป็นแบบนี้ประมาณ5ครั้ง จนครั้งสุดท้าย เพื่อนผมมันทนไม่ไหว เลยกะว่าจะเปิดไปดูด้านนอกให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ในขณะที่กำลังเปิดประตูกระจกนั้น ทางประตูหน้าห้องก็มีเสียงคนเคาะดังมาก เพื่อนของผมจึงรีบวิ่งไปเปิดประตู ภาพที่เห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดนักศึกษายืนอยู่ เหมือนกับว่าเธอนั้นจะตั้งท้องด้วย เพื่อนผมมันจึงถามว่า มาหาใครหรือครับ แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับก้มหน้าไม่พูดสักคำ แล้วเธอก็หันหลังวิ่งลงบันไดหนีไฟไป เพื่อนผมมันจึงนึกได้ว่าผมไม่มีเพื่อนอยู่หอนี้เลย มันกลัวมากเลยรีบกลับไปนอนห้องตัวเอง จนถึงวันที่ผมกำลังจะย้ายออก ในขณะเตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของกันนั้น แฟนผมได้รีดผ้าบนเตียง เลยทำให้เตียงไหม้เป็นจุดๆ ผมจึงคุยกับแฟนว่า งั้นเรากลับอีกด้านของเตียงกันดีกว่า ตอนที่เขามาตรวจก็จะไม่โดนว่า เมื่อคุยกันเสร็จเราจึงช่วยกันพลิกที่นอน แต่พอเราพลิกที่นอนขึ้นมานั้น กลับเจอสิ่งที่น่ากลัวนั่นก็คือ แผ่นยันนับ10-20แผ่นติดอยู่ใต้เตียง ผมกับแฟนอึ้งมาก แต่ผมก็ได้พูดกับแฟนไปว่า ทุกที่ก็จะเป็นแบบนี้แหละ คงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล และเมื่อผมทำเรื่องย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมได้มีโอกาสไปสอบถามกับผู้ดูแลหอพักที่สนิทกับผมว่า พี่ผมถามจริงๆเลยนะ ที่นี่มีเรื่องผีหรือเปล่า ด้วยเพราะความสนิทกันเขาจึงเล่าว่า เกือบ2 ปีที่ผ่านมา มีนักศึกษาหญิงกินยาแท้ง และตายอยู่ในห้องที่เองพักนั่นแหละ กว่าจะเจอศพ ก็เกือบเป็นอาทิตย์นั่นแหละ หลังจากนั้นก็มีหลายคนเข้ามาพัก แต่ทุกคนเจอผีอยู่ได้ไม่ถึงเดือนก็ย้ายกันออกไปหมด เจ้าของหอก็หัวหมอ คิดว่าเปิดห้องนี้ต่อไปเพื่อผลประโยชน์ล้วนๆ เพราะว่าจะได้กินค่ามัดจำสบายๆ จากคนที่อยู่ไม่ครบสัญญา ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องวิญญาณนักศึกษาสาวตายทั้งกลมในหอพัก หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะชอบกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ไว้พบกันใหม่เรื่องหน้า สวัสดีครับ